ครับสวัสดีครับ พบกับส่องพระแท้เก็บพระให้ถูกทางกันนะครับวันนี้ก็มาพบกับวัตถุมงคลของหลวงพ่อรวยอีกแล้วครับ อันนี้เป็นรุ่นนะครับผม เรียกว่ามหาเศรษฐีปี46นะครับผมเนี่ยจัดสร้างมูลนิธินะครับมหาวชิราลงกรณ์นะครับโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า มาดูกันเลย แกะออกจากกล่องแล้วนะครับ อันนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับผม มาดูความคมชัดกันเลยนะครับ โอ้โหเนื้อทองแดง ผิวไฟ โอ้โหมาดูรายละเอียดเนี่ย รูปแบบการแกะบล็อกเนี่ยถือว่าโอ้โหสวยงามมากนะผมชอบครับผมชอบรายละเอียด โดยส่วนตัวผมชอบ เหรียญแบบเนี้ย แกะบล็อกได้สวยงามมากๆนะครับผม ดูคลาสสิกดีนะ คมชัดมากเลยนะ โอ้โหดูเส้นสายเนี่ยครับผมเส้นสายการแกะบล็อก ผิวนี่ต้องเรียบตึงเห็นไหมครับผมเห็นความเรียบตึงของพื้นเหรียญไหมครับ เรียบตึงจริง เนี่ยครับรายละเอียดการแกะบล็อกนี่ค่อนข้างจะแบบดูคลาสสิกมากเลยเนาะ เห็นไหมครับ ดูหน้าผากนะครับ มาดูด้านหลังกัน เหรียญไม่มีหูนะครับเหรียญไม่มีหู มาดูความคมชัดด้านหลังกันนะครับตัวหนังสือจะเป็นแท่งเลยเนาะเห็นไหมครับ ตัวหนังสือจะเป็นแท่งๆเลย รุ่นนี้ก็มีเอกลักษณ์ของเขานะผิวจะออกเป็นผิวไฟจะมีมากมีน้อยแล้วแต่นะครับผม บางเหรียญก็ ผิวแดงมากแดงน้อยก็ว่ากันไปนะครับ เนี่ยดูเอกลักษณ์นะครับผมตัวหนังสือของเหรียญรุ่นนี้นะครับจะเป็นแท่งๆเลย เนี่ยดูตัวหนังสือนะครับผม การแกะบล็อกเนี่ย ดูสันตัวหนังสือนะครับผมอันนี้ผมสังเกตนะเนี่ยส่องไปสังเกตไปนะครับผม ดูสันตัวหนังสือเนี่ยเห็นปะครับผมโอ้โหเป็นแท่งเลยเนาะ ผมส่องไปสังเกตไปนะครับผมเนี่ยเห็นปะ ตัวหนังสือเนี่ย เอียงเอียงหน่อยเนาะ เอียงนี่จะเป็นแท่งเลย มาดูขอบข้างกันนะครับ ความเรียบร้อยนะครับผม ของขอบตัด เป็นลักษณะนี้นะเดี๋ยวจะส่องให้รอบเลยนะดูอีกข้างหนึ่งนะจ๊ะ ดูอีกแถบหนึ่งนะนี่ กัดดูฉีกขาดนั่นนะครับเนี่ยจะตัดลักษณะแบบนี้นะ จำไว้ พระมีโค้ดเนี่ย พระมีโค้ดตอกตรงสังคติเนี่ยมาจำโค้ดกัน เนี่ยโค้ดรอเรือเห็นไหมครับผม เห็นรอยแกะบล็อกเนี่ยสังเกตรอยแกะบล็อกตรงสังคติไปด้วยนะเห็นไหมครับผมดูความคมชัดโอ้โห มาสังเกตโค้ดกันต่อเห็นไหมครับโอ้โหโค้ดนี่คมมาก เห็นหัวไหมครับเห็นหัวรอเรือไหม เป็นเม็ดเลยเนาะ จำโค้ดไว้เนี่ย เป็นรูปหยดน้ำเนี่ยเห็นป่ะโอ้โหคมชัดและลึกมาก เนี่ยครับ เอาจำไว้นะจ๊ะจำไว้นะจ๊ะ ยังไม่เจอเกนะโดยส่วนตัวผม เนี่ยรูปแบบกล่องจะมาแบบนี้ครับผมคล้ายๆแบบเหรียญกระสาบนะ เนี่ย คล้ายๆแบบเหรียญกระสาบถ้าเดิมๆอะเนาะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ อันนี้คล้ายๆกล่องใส่เหรียญกระสาบเลย เนี่ยแล้วตัวยึดเหรียญ รูปแบบออกมาจาก โรงกระสาบเลยนะครับผม โอเคครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ นำพระแท้ มาส่องกันนะครับผมเก็บพระให้ถูกทาง ยังไงก็ฝากคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีนะครับ